อย่างนี้มันเนี่ย
มึงให้รู้ไหมดิ
มาทำพี่หนูทำไมวะน้ำไม่ยอมนะเว้ย
มึงมาลากจักรแลกูก็เจ็บว่ะ
นี่สหมา
มึงอ่ะ
เจ๊
ก็กูกินอยู่อ่ะ
ไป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 นอนนอนนอนพี่แอนไปไป
ก็ไม่นอนมันเจ็บจักรแล
โอ้งั้นพี่นั่งอย่างนี้แล้วกัน
เฮ้ยมันมา
กูก็ดูแลตัวเองก่อนเพราะกูก็มึน
ทายาทายาทายา
กูก็มึนก่อนแล้ว
ทายา ก็ทายาดิ
มึงมาลากทำไมล่ะก็กูยังไม่เจ็บมึง
ถือที่ แก
ทายาทายาจักรแล
งอแง
แต่นี่
ทายา
ไม่ต้องนับต้องเนิบ
เจน
ไม่นับ
เหี้ยอะไร
นี่
ไม่นับละ
ตอนนี้
ต้องเก็บก่อนเนี่ย
นับตอนนับจากใจ
ต้องนับต้องเนิบแล้ว
ไม่มี
ทายา
อย่างเดียว
ใครแข็งแรงเท่าแล้ว
หน่อย
ตอนนี้วัดใจกันแล้ว
เอายาหมองมาหน่อย
เนิบแล้ว
มาทายาหน่อย
แน่นคอ
เจ็บจักร
ตัวแตก
เจ็บเหรออ๋อเดี๋ยวทายาให้
แล้ลูกเดี๋ยวให้เจนนี่เอาไปเก็บ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวทายาให้
มันตั้งมาแลกพี่จ๋าหน่อย
ช่วยหน่อยดิพี่ก็ไม่ไหวอ่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
มึงมาลากจักรแลกูไอ้ต้นนะกูเจ็บ
ไหว
โอ้พี่แอนฟังพี่
อ่ะ
ฟัง
ค่อยๆโอ๊
เฮ้ยไปดิมึงอย่าไปมึงอย่าไป
ยโอ๊ย
บ้าเหรอ ต้องลุก
มึง